คำทำนายของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสาน ท่านเป็นคนที่มีบุญบารมีมาก เป็นพระที่ค่อนข้างจะวางตัวแบบเรียบง่ายสมถะ แต่เดิมนะครับหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยท่านอยู่กุฏิเก่าๆ ท่านเป็นพระที่เรียนเก่งนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเยาว์วัยแล้ว แต่ว่าท่านเนี่ยไม่ชอบอยู่เป็นที่นะครับ ชอบหลบผู้คน ชอบอยู่ตามป่าตามเขานะ จนสมัยโบราณเนี่ยคนก่อนๆเนี่ยจะให้ฉายาหลวงปู่ศิลาว่าหลวงปู่หลุมนะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าชอบอยู่ตามนู้นตามนี้หลบผู้คนไม่ค่อยอยากเจอใครนะ และในอดีตเนี่ยท่านก็จะมีสิงสาราสัตว์ของท่านอยู่เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นแมวเป็นอะไรเป็นหมานะครับ ที่ท่านเลี้ยงไว้ มีเรื่องเล่าไว้ว่าหมานะครับที่ที่หลวงปู่เลี้ยงไว้เนี่ยนะครับ มันชอบไปขโมยไปกัดไก่ของชาวบ้านเขานะ แล้วมันก็โดนไล่ยิงมาอยู่เรื่อยเลย จนวันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่ก็กลัวว่าเจ้าหมาของท่านเนี่ยนะฮะจะถูกยิงตาย ก็เลยฝนฝาปลากระป๋องนี่แหละนะครับ แล้วก็เสกมนต์ทำเป็นตะกรุดห้อยคอหมาตัวนั้นนะฮะ ซึ่งหมาตัวนั้นเนี่ยมันก็ยังซุกซนชอบไปไล่กัดไก่ชาวบ้านเหมือนเดิม แต่ชาวบ้านเนี่ยหยิบปืนลูกซองมายิงไอ้หมาตัวเนี้ยนะฮะ ยิงยังไงก็ยิงไม่โดน แม้กระทั่งลูกมันเป็นลูกปลายกระจายไปทั่วนะครับ ก็ยังยิงหมาของหลวงปู่ไม่เจอ อันนี้ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นะครับ ที่ผมเอามาเล่าย่อๆให้กันฟัง สำหรับหลวงปู่นะครับ ท่านได้ให้หลักปฏิบัติ คนที่มีรูปกากบาทกลางฝ่ามือไว้ว่านะครับ ท่านเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวมาด้วย เชื่อกันว่าชาติปางก่อนนะครับ คุณทำบุญทำกุศลไว้เยอะนะฮะ ชาตินี้เลยส่งมาเพื่อให้ช่วยเหลือคนนะครับ และคุณก็ต่อบุญของคุณไปเองด้วย บางคนก็แย้งว่ามีกากบาทกลางมืออยู่ แต่ทำไมชีวิตถึงยังไม่ประสบความสำเร็จสักที หลวงปู่ท่านก็นะครับบอกไว้ว่าคนที่ลงมาเกิดแต่ละคนเนี่ยนะฮะ ชาติปางก่อนเนี่ยเราทำบุญทำกุศลไม่เท่ากัน ชะตาชีวิตนะครับที่เกิดมาในชาตินี้เนี่ยจึงยังไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ร่ำรวยเงินทอง บางคนยังปากกัดตีนถีบนะครับ หาเช้ากินค่ำอยู่ ชีวิตยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ลักษณะนิสัยนะครับของคนที่มีรูปกากบาทกลางมือเนี่ยนะ เป็นคนที่ขยัน อดทน เป็นคนที่มันสมองนะครับ ค่อนข้างดี เป็นคนรอบรู้ ใฝ่รู้ แล้วก็มีความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ มี sixth sense นะฮะ เป็นคนที่เหมือนเดจาวูนะฮะ มีความรู้สึกล่วงหน้า และมันจะตรงอย่างนั้นเป็นประจำเลยนะฮะ หรือแม้กระทั่งความฝันเนี่ย คนที่มีลักษณะ รูปกากบาทกลางมือเป็นคนที่ฝันค่อนข้างจะแม่นยำมีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายนะฮะอาจจะเป็นหมอดูนะครับเป็นนักโหราศาสตร์นะเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นพระ นะครับที่สั่งสอนคนนะฮะแนะนำไปในทิศทางที่ดีมีการช่วยเหลือคนเพราะว่า sixth sense ของคนเหล่านี้นะครับค่อนข้างแม่นยำนะครับแต่อาชีพบางประเภทนะครับคนที่มีรูปกากบาทกลางมือนะครับก็ยังมีเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวนพ่อค้าพาณิชย์ต่างๆซึ่งคนที่มีกากบาทกลางมือเนี่ยนะครับ หลวงปู่ท่านก็บอกไว้ว่าคุณเป็นคนที่มีบุญเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะฮะหมั่นสวดมนต์ทำบุญ เพื่อเพิ่มพลังดวงชะตาของตัวเองเนี่ยให้มันแก่กล้านะครับเพราะว่ากันว่า คุณเนี่ยมีดวงของพระเกศเนี่ยคุ้มครองคุณอยู่แล้วคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะและคุณก็เป็นคนที่มีรูปกากบาท X กลางมือด้วยนะฮะ ก็ ให้ไปปฏิบัติ ตามคำสอนของท่านนะครับข้อแรกเลยครับก็ต้อง ทำดีกับพ่อกับแม่ มีความกตัญญูรู้คุณนะครับดูแลพ่อแม่ซึ่งเป็นพระในบ้านเนี่ย ให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ถึงแม้พ่อแม่ของคุณเนี่ยครับอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่คุณก็ต้องดูแลถามสารทุกข์สุขดิบท่านนะฮะให้เงินทองใช้หรือว่าดูแลตามโอกาสที่คุณทำได้ให้ดีที่สุดข้อสอง คือให้คุณเนี่ย รักษาศีลห้าให้ได้สมาทานศีลวันพระใหญ่เนี่ยก็ให้คุณเนี่ยถือศีลนะครับถ้าลดละเนื้อสัตว์ได้นะครับกินมังสวิรัติกินเจได้ก็จะยิ่งเพิ่มผลบุญของคุณให้ดียิ่งขึ้นสามารถตัดรอนวิบากกรรมต่างๆเนี่ยนะครับได้รวดเร็วขึ้นข้อสามนะครับ ให้คุณเนี่ยรู้จักให้ทานนะครับกับผู้ที่ทรงศีลผู้ปฏิบัติ อยู่ในศีลในธรรมนะครับการช่วยเหลือหรือการให้ทานการทำบุญนะครับกับคนที่ถือศีลเนี่ยนะครับยิ่งถือว่าคุณเนี่ย เพิ่มพลังบุญให้กับตัวคุณเองสี่นะครับฝึกสมาธินะครับให้มีความเชี่ยวชาญนะรู้จักสวดมนต์นะครับนั่งสมาธิ ขัดเกลาจิตใจของคุณนะครับเป็นประจำห้าครับ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระจิตมั่นในพระรัตนตรัย แล้วทุกอย่างนะครับก็จะดีขึ้นนี่คือหลักห้าอย่างง่ายๆนะครับที่หลวงปู่ท่าน สอนกับลูกศิษย์ลูกหาให้ปฏิบัตินะครับสำหรับคนที่มีรูปกากบาท X กลางมือแล้วชีวิตของคุณนะครับจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะฮะและขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งดีสิ่งงามทุกประการนะครับผม